ขมิ้นชันเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่ทุกคนรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันมานานมากๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะการทำอาหารหรือว่าการขัดผิวทั่วไปนะ แต่ขมิ้นชันมีประโยชน์มากกว่านั้น มันบำรุงผิวได้ และพอบำรุงแล้วเนี่ยช่วยเรื่องอะไรรู้เปล่า ช่วยเรื่องความกระจ่างใส ผิวนวลเนียน ลดเลือนริ้วรอย และก็ทำให้ผิวเนี่ยเด้งตึงกระชับด้วย ของไทยเนี่ยเลิศแบบนี้ จุ๋ยก็เลยมารวมไว้ในขวดเดียว นี่ขมิ้นโกลด์เซรั่มวิปสกินมีที่เดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีพิเศษสกัดสารสำคัญจากขมิ้นชันออกมาไว้ในขวดนี้ขวดเดียว แต่ยังไม่หมดนะ เรายังมีสารสกัดกว่า สิบเจ็ด ชนิดอยู่ในขวดนี้ด้วยไงอยากใช้แล้วใช่ไหมล่ะ ไปตำมันสิ เฮ้ย ไม่ต้องไปตำขมิ้นนะ ไปตำที่วิปสกินได้เลย ขวดนี้ขวดเดียวเอาอยู่
วิฟสกิน ขมิ้นโรสครีม บำรุงผิวหน้า ทาตาได้